เห็นบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้ที่พูดว่าผมจะไม่เอาคืนแต่มีข้อมูลอยู่มากถ้าเปิดเผยเมื่อไรก็ตายกันหมดทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำเอาพิธีกรดังอั๋นภูวนาถคุณพลินถึงกับอึ้งกับประโยคดังกล่าวงานนี้เลยออกมาตั้งขอสงสัยว่าประชาชนอย่างเราควรรู้สึกยังไงกับการพูดแบบนี้ดีครับเมื่อตำรวจเจอคนทำผิดแต่ไม่คิดจะจับซ้ำยอมรับว่ารู้ดีและมีหลักฐานคนดีที่ช่วยปกปิดคนชั่วยังเรียกตัวเองว่าคนดีอยู่ได้ไหม นี่มันคือประเทศไทยแบบที่คุณอยากให้เป็นงั้นหรือ ฉันต้องยอมรับความบิดเบี้ยวนี้หรือไม่มีใครรู้สึกว่าผิดปกติเกินรับได้เลยหรือวะครับย้ำว่านี่คือตำรวจเป็นคนพูดและกำลังพูดถึงตำรวจอยู่นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรูจะบ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าชินกับเรื่องชั่วซึ่งชาวโซเชียลก็ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไปทางเดียวกับพิธีกรชื่อดังห่างกันไม่กี่ชั่วโมงพิธีกรดังได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นนี้อีกครั้งโดยครั้งนี้มาเป็นคลิปพร้อมแคปชั่นว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรูจะบ้าตำรวจต้องจับผู้ร้ายและคนชั่วแต่ถ้าคนชั่วและผู้ร้ายดันเป็นตำรวจเสียเองก็เลยจะไม่ทำอะไรทั้งที่มีข้อมูลอยู่มากเพราะยังจะรักษาองค์กรชั่วชั่วนี้ไว้นี่มันคืออะไรวะครับถ้าตำรวจไม่จับแล้วใครจะจับครับประชาชนจะถามใครและพึ่งใครครับไม่ขำนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าชินกับความชั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอ็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอ้ยแน่นอนว่าจากข้อสงสัยของอั๋นภูวนาถนั้นตรงใจกับประชาชนว่าต่อไปเราจะหาความยุติธรรมจากใครได้บ้างขณะตำรวจยังไม่จับคนที่รู้ว่าใครผิด